ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนเรณูวิทยาคาร
เรณูวิทยาคารค่ะอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมค่ะ
อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็จะพา มาดูบรรยากาศภายในโรงเรียนกันนะคะ ว่าค่ายหัดบินครั้งที่ 10 นี้นะคะ เราจะมาเข้าค่ายกันที่โรงเรียนนี้แล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ก็บรรยากาศของเราในโรงเรียนนี้นะคะ บรรยากาศน่าอยู่มากห้องน้ำเป็นห้องที่สะอาดมากจริง
ใช่
ๆ ค่ะ คุณครูเขารับประกันแล้วว่าห้องน้ำนี้ จะได้รับรางวัลเนาะ น่าจะแข่งเขาประกวดรับรางวัลห้องน้ำสะอาด
ใช่แล้วค่ะ
ห้องน้ำมีชื่อด้วยที่ชื่อไปดูมาเมื่อกี้ห้องน้ำ ทรายทอง
ใช่ไหมคะน่าเข้ามาก
ใช่ อะไรคือทรายทองอะไรคือทอง
ห้องน้ำคือห้องน้ำสายทอง
ไม่เข้าใจ
ทองคืออะไรใช่ไหม
ทองคืออะไร
เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศข้างในโรงเรียนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะวิมานทรายเพชรซึ่งเป็นห้องน้ำที่แหมน่าเข้ามากแล้วสร้างได้หรูหรากันมากๆเลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ เป็นหนึ่งในห้องน้ำที่
นะคะ
มีเยอะมากที่โรงเรียนนี้ ห้องน้ำนี้จะแบ่งเป็นชายหญิงแบ่งเป็นสัดส่วนได้ดีมากเลยค่ะแล้วค่อนข้างที่จะสะอาดจริง
ใช่ ค่ะ
ๆค่ะ
สะอาดน่าใช้มาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แฮแดน
เฮ้ นี่คือห้องน้ำนะคะบรรยากาศภายในห้องน้ำน่าเข้ามากๆเลยเข้ามาดูข้างในใกล้ๆ
นี่ ใช่ค่ะ น่าเข้ามากเลยทีเดียวเชียวอยากอาบน้ำแล้วว่า <laughs> ร้อนมาก
ร้อนมากตรงนี้นะคะ
จริง ๆ ครับพอดี
มีรองเท้าแตะนะคะไว้ให้สวมเวลาที่เราจะไปเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ
อย่า
มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วย
มีฝักบัวด้วย แต่จะบอกแต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าห้องน้ำเนี้ยนะคะ ได้รับการดัดแปลงมาจาก มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ แท้งน้ำหรือเปล่า
อ๋อแท้งน้ำเป็นแท้งน้ำเก่านะคะ
ค่ะ แท้งน้ำเก่าแล้วดัดแปลงค่ะ
ตรงนี้ดูสิคะดูข้างบนตรงนี้
และมีแบบนี้อยู่หลายจุดเลยค่ะ ที่ดัดแปลงอย่างเงี้ยค่ะโรงเรียนนี้ดัดแปลงดีมากค่ะจริงๆค่ะ
สวยมากๆนะคะ เก๋มากๆแล้วความคิดแบบดีอ่ะสร้างสรรค์มากๆเลยนะคะ
ก็เห็น นี่ค่ะ ถ้าอาบน้ำแล้วมีคนมาแอบดูเราข้างบนจะทำไงคะ
มีคนไปปีนได้หรือเปล่า
ไม่ไหวมั้งคะ
นะคะ น่าเข้ามากๆบรรยากาศแบบดี
มาเข้ามา
ค่ะและตอนนี้เนี่ยที่นี่ก็คือตึกบริการนั่นเองนะคะ ซึ่งตึกนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ประชุมนะคะ เวลาประชุมค่ายตอนเย็นนะคะ แล้วก็เวลาที่มีปัญหาหรือว่ามีใครจะมาปรึกษานะรุ่นพี่เราก็จะมากันที่ตึก
ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่บริเวณสนามหญ้าค่ะ ของโรงเรียนเรณูวิทยาคารนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นสนามหญ้านะคะซึ่งเขียวมากเขียวขจีมากเลยนะคะน่าเล็มจริง ๆ แต่ไม่เล็มค่ะ นี่ค่ะและนี่ก็จะเป็นอาคารตึกนอนของเราทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าถัดไปจากอาคารตึกนอนค่ะ ก็จะเป็นศูนย์ที่เป็นโรงอาหาร ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ ก่อสร้างเพื่อต้อนรับเราจริง ๆ เลยค่ะน่าภาคภูมิใจมากน้ำตาจะไหล
มานอนกี่คืนคะ
จะไปดูวิถีชุมชนนะครับ แล้วก็ไปตลาดแล้วก็ไปดูที่
พรุ่งนี้ว่าจะ
เรียนพุทธกันครับ
ลองดูอะไร
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิทยุชุมชนนะคะ ของอำเภอเรณูนครค่ะ มีชื่อว่าวิทยุชุมชนหัวใจสีแดงค่ะ <laughs> ชื่อน่ารักมากไม่อยากจะเอ่ย ฮะ
แต่ในส่วนมากเนี่ย มันก็จะส่วนมากก็ ใช้เป็นคือใจชอบไง
แล้วอะไร
คือในส่วนมากวิทยุของเราเนี่ยจะดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนด
อืมฮะ
สังเกตดูเสาเราเขาไม่สูงเท่าไหร่
อืม
แต่มันจะมีบางช่วงบางคนเป็น100 เมตร 50 เมตรก็มีแต่คือที่เราอยู่ระดับ
โรงเรียนใหญ่น่าดูเลยนะคะอาจารย์ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านพิสมัยนะคะขนมจีน
ร้านขนมจีน
น้ำปลาร้านัว
น้ำปลาร้านัวนะคะ
ขนมจีนนี่เป็นอาหารขึ้นชื่อของอำเภอเรณูเนาะ
ค่ะ
คือมีอยู่หลายร้านมากเลยค่ะแต่ว่าเราที่เลือกกินร้านนี้คืออาจารย์เนี่ยอาจารย์ชะอ้อนแนะนำมาให้กินร้านนี้นะคะถ้าบุมลองกินแล้วรสชาติอร่อยไหม
แล้วก็น้ำกะปิด้วยนะคะซึ่งอยู่แถวบ้านเราเนี่ยมันจะไม่น้ำยามันจะไม่ใช้ปลาร้าใช่ไหมใช้ก็เป็นส่วนน้อยนะคะแต่ว่าที่นี่ก็คือจะใส่น้ำปลาร้าไปแบบเต็มๆเลยนะคะแล้วก็น่าทานมากคือจะมีเครื่องปรุงด้วยนะคะเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลนะคะเครื่องปรุงเหมือนบ้านเราแต่ว่าที่แปลกก็คือจะเป็นน้ำปลาร้า
ใช่ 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 ค่ะ ค่ะ